Mission to the Moon Podcast brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง เอ ไอ แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number ยี่สิบสี่ ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ช่วงนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับการจับกลุ่มคนทำธุรกิจสีเทาเยอะมากเลยเนาะนะฮะตั้งแต่ทุนจีนมาเฟียจีนเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับ ก็เลยอยากจะมาชวนคุยประเด็นนี้กันหน่อยนะฮะเพราะว่าก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงในหมู่เพื่อนฝูงผมเยอะเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเราขนาดไหนแล้วเราควรจะต้องใส่ใจกับมันขนาดไหนนะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับค่านิยมของสังคมหรือเปล่านะฮะคือจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วมันไปสัมผัสอะไรต่างๆนานามากมาย ผมอาจจะไม่สามารถพูดได้ทุกเรื่อง เพราะว่าผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าเอาที่ผมนึกออกแล้วกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับเรายังไงแล้วทำไมเราถึงต้องสนใจในฐานะคนที่เป็นสุจริตชนแล้วกันนะครับทำไมถึงต้องสนใจว่าคนที่ทำธุรกิจสีเทาพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยไปใช้บริการเขานะฮะแล้วเราต้องไปสนใจเขาทำไมนะครับเล่าแบบนี้ก่อน ธุรกิจสีเทาในประเทศประเทศไทยมีมีเยอะมากนะครับแต่ว่าที่มาบูมหลังๆพวกนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อการพนันออนไลน์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยลูกหลานเราเนี่ย ตกเป็นเหยื่อเยอะมากนะครับหลายคนถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยนะไม่มีเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยผลมันใกล้ตัวนะครับแล้วคนทำธุรกิจบ่อนออนไลน์อะไรออนไลน์เนี่ยเยอะเยอะมากจริงๆนะฮะ แต่ว่าหลายเคสที่โดนจับหลังๆมานี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจหรือว่าตกจัดสรรผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรืออะไรก็ไม่รู้แหละนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเบื้องลึกเป็นยังไงแต่ประเด็นก็คือว่าแล้วมันกระทบกับคนอย่างพวกเราอย่างไงนะครับวันก่อนผมนั่งคุยกับเพื่อน แล้วเพื่อนบางคนก็บอกว่าอ้าวเราก็ทำงานของเราไปสิก็ เราก็ทำงานสุจริตของเราไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่นะครับแล้ว ก็ก็ปล่อยเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขา แต่ผมไม่คิดอย่างนั้น ผมคิดว่ามันกระทบกับพวกเราเยอะมากเลยนะครับลองนึกถึงประเด็นแรกก่อนนะฮะคนที่ทำธุรกิจสีเทาพวกนี้ไปจนถึงกระทั่งสีดำเลยนะสีดำคือพวกขายยาเสพติดอะไรเนี่ยนะ เอ่อหนึ่งสิ่งที่เขาไม่ทำคือเขาไม่เสียภาษี นะครับ ซึ่งมันควรจะต้องเสียภาษีถูกไหมเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นกิจกรรมที่มนุษย์ที่ทำธุรกิจแบบสุจริตเนี่ยเสียภาษีนะครับเรียกว่าสายขาวแล้วกันสายขาวเนี่ยคือทำถูกต้อง สมุดบัญชีเล่มเดียวเสียภาษีตรงทุกอย่างเนี่ยนะครับ คนที่ทำสายขาวเนี่ยเสียภาษีให้กับรัฐนะปีหนึ่งก็เยอะมากนะครับทีนี้พอมันมีคนไม่เสียภาษี นะครับ จากธุรกิจประเภทนี้เนี่ย สิ่งที่มันหายไปก็คือรายได้เข้ารัฐน้อยลงนะครับผมยังไม่พูดว่าใครเป็นรัฐบาลนะเอาว่าใครสักคนหนึ่งเป็นรัฐบาลก็อาจจะเป็นรัฐบาลต่อไปก็ได้นะครับพอรายได้เข้ารัฐน้อยลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องกู้ครับเพราะว่าเงินไม่พอ นะครับ ทีนี้พอต้องกู้ปุ๊บใครจ่ายอ่ะ ก็ไอคนดีๆสุจริตทั้งหลายธุรกิจสายขาวทั้งหลายนี่แหละที่เป็นคนต้องจ่ายในอนาคตแล้วก็ลูกหลานของคนเหล่านี้ต้องจ่ายเห็นไหมฮะว่ามันกระทบกับเราโดยตรงเลย หรืออีกบางกรณีถ้าเกิดคุณไปทำธุรกิจแข่งกับพวกนี้นะฮะทำธุรกิจแข่งกับพวกนี้นะครับ แข่งกับพวกที่ที่เป็นสายเทาแต่คุณเป็นสายขาวเนี่ยนะครับเขามีโอกาสชนะคุณเยอะกว่าเยอะมากเขาเล่นวิธีการสกปรกเล่นใต้ดินเล่นต่างๆนานาสมมติประมูลงานภาครัฐก็ได้คุณเป็นคนที่ไม่จ่ายตังค์ใต้โต๊ะอีกคนหนึ่งจ่ายตังค์ใต้โต๊ะ เล่นพรรคเล่นพวกเปลี่ยนสเปคนู่นนี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคนทำธุรกิจดีๆที่ควรจะได้งานไม่ได้งานทั้งๆที่อาจจะเสนอราคาดีกว่าด้วยซ้ำ ไอคนทำธุรกิจแบบ ขี้โกงสายเนี่ย ไปไปสายเทาเทาเข้มเลยเนี่ยนะ ได้งานไปนะครับอ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนทั่วไปตาดำๆนี่แหละนะครับก็จะได้งานคุณก็จะได้คุณภาพของที่ใช้ที่เป็นของสาธารณะเนี่ยที่คุณภาพแย่นะฮะ เราอาจจะเห็นสะพานถล่มเราอาจจะเห็นฟุตบาทที่ซ่อมแล้วซ่อมอีกเราอาจจะเห็นอะไรพวกนี้ที่เราเคยเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นจากเพราะเรายอม ให้ไอ้พวกที่ทำธุรกิจสีเทาพวกนี้เนี่ยอยู่ในสังคมแล้วก็เชิดหน้าชูตาได้บางคนเป็นใหญ่เป็นโตมากๆก็มีนะครับเรื่องภาษีแล้วนะครับเรื่องของคุณภาพของเรียกว่า public service ทั้งหลายเนี่ยก็จะกระทบแน่นอนนะครับ คนดีคนที่ตั้งใจทำงานตั้งใจทำธุรกิจแบบดีๆบางทีเขาท้อใจเหมือนกันนะอืมเพราะพวกเนี้ย ขับ Lamborghini McLaren อะไรกันทีนึงเป็นสิบสิบคันซุปเปอร์คาร์เต็มบ้านนะครับในการริชาร์ดมิลมีเป็น ยี่สิบ สามสิบร้อยเรือนแล้วก็มาอวดด้วยนะอ่ามาอวดด้วยว่าเฮ้ยฉันได้ เนี่ยคนที่หลายๆคนที่เพิ่งโดนจับไปเราก็เคยเห็นนะฮะมีรายการไปสัมภาษณ์โอ้โหที่บ้านนี่ของอลังการมากนะฮะแต่ปรากฏอ้าว ทำบ่อนออนไลน์เองนี่เหรอนะฮะ เอ่อก็ก็น่าแปลกใจว่าคนพวกนี้เขาก็ยังมากล้าอวดด้วยนะ <laughs> นะก็เป็นอะไรที่น่าแปลกใจดีโอเคทีนี้แล้วมันยังไงฮะคนที่ทำธุรกิจแบบตรงไปตรงมาสุจริตบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนในประเทศที่ทำธุรกิจสุจริตท้อเยอะๆคุณคิดว่าประเทศเราจะเจริญได้ไหม มันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะมันก็จะเจริญยากขึ้นถูกไหมฮะธุรกิจสีเทาเบ่งบาน ธุรกิจสีขาวก็จะ ฝ่อลงฝ่อลง ในระยะยาวถามตัวเองเลยว่าประเทศที่จะเจริญได้จะต้องมีธุรกิจสีเทาหรือสีขาวเยอะกว่ากัน และธุรกิจไหนควรจะแข็งแกร่งมากกว่ากัน ถ้าวันหนึ่งธุรกิจสีเทามันแข็งแกร่งมากๆขึ้นมาประเทศเราจะเป็นประเทศยังไงอ่าตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้และคุณอยากให้ลูกหลานคุณอยู่ในประเทศที่มีธุรกิจสีเทาเยอะๆหรืออยากให้ลูกหลานอยู่ในประเทศที่มีธุรกิจสีขาวเยอะๆนะครับถ้าเราตั้งคำถามแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าโหการที่มีคนทำธุรกิจสีเทาไม่ว่าจะเป็นคนที่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพวกนี้เนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับ มันส่งผลกระทบต่ออนาคตของลูกหลานเราอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งผมก็เป็นห่วงอนาคตของลูกหลานผมมากเหมือนกันว่าผมไม่อยากให้ประเทศเรามีธุรกิจแบบนี้เยอะๆอย่างไรก็ดี มันมีมิติหนึ่งที่ต้องระวังหมายถึงว่ามันเกี่ยวข้องกันโดยตรงก็คือว่า ธุรกิจสีเทาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเยอะส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากค่านิยมที่เราเคารพคนรวย หรือเราอยากเป็นคนรวยเยอะๆเราอยากมีซุปเปอร์คาร์เยอะๆเราอยากมีนาฬิกา Richard Mille ใส่กันเยอะๆ ไปลง Instragram เราอยากไปเที่ยวบิน First Class ไม่ใช่ว่าคนบิน First Class จะเป็นธุรกิจสีเทาต้องอธิบายก่อนเศรษฐีจริงๆที่เขาทำธุรกิจสีขาวก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ผมกำลังพูดถึงคนที่ทำธุรกิจสีเทา โดยมี แรงจูงใจหรือว่า motivation จากเรื่องนี้อืมจากว่าเฮ้ยฉันอยากจะนั่ง first class ฉันอยากจะจะขับ McLaren นะฮะเจ็ดหกห้าอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ว่า ทำธุรกิจ สีขาวมันไม่ได้อ่ะเออหรือมันช้านะฮะ มันช้ามันได้อ่ะแต่มันช้ามันต้องใช้ความอดทนเยอะนะมันต้องใช้ความพยายามเยอะ ท่านก็อย่าไปสนใจมันซะเลยก็ทำสีเทาไปซะอ่านะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอคุณเริ่มเข้าสู่สายธุรกิจสีเทาไปแล้วเนี่ยโอกาสออกแบบดีๆสวยๆเนี่ยยากมากๆแล้วธุรกิจสีเทานี่อย่าลืมนะเราเห็นหลายคนนะครับเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นสูงมากนะ บ้านหลังนะสามร้อยล้านนะฮะซุปเปอร์คาร์เต็มนะครับ นั่งเครื่องบิน First Class บางคนหนักกว่านั้นเช่า charter flight แล้วก็ลง Instagram ด้วยโชว์เลยนะว่าแบบเอ้ยเนี่ยโหยมีบิน private jet นะฮะใส่อย่างที่บอก Richard Mille Patek เต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ แล้วก็อวดความร่ำรวยอยู่ใน TikTok ใน Instagram แต่ว่าขาลงเนี่ยเร็วมากนะฮะขาลงส่วนใหญ่หลายคนก็คือไปขัดขาผู้มีอำนาจหรือ ถึงคราวซวยจริงๆเขาจะกวาดล้างจริงๆก็มีนะ แล้วเวลาลงก็คือลงก็คือเร็วมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าไปสู่ธุรกิจสีเทาเนี่ยนะครับให้นึกถึงไอ้ขาขึ้นน่ะนะตอนมีซุปเปอร์คาร์ขับเยอะๆมันก็คงมีความสุขดีแหละแต่นึกถึงขาลงด้วยนะตอนอยู่ในคุกอะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าคุณเนี่ยถ้าคุณทำธุรกิจสีเทาเนี่ยนะฮะคุณกำลังสร้าง เอ่อ ไม่ใช่แค่ค่านิยมแต่คุณกำลังสร้าง รอยด่างพร้อยรอยร้าวในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของสังคมคุณรู้ไหมครับว่าเว็บการพนันเนี่ย มีเด็กที่ไปติดการพนันแล้ว ฆ่าตัวตายเพราะไม่มีเงินมาใช้คืนเนี่ยเยอะแค่ไหนเด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือต่อเพราะติดพนันมีเยอะแค่ไหนนะครับครอบครัวที่แตกสลายเพราะเว็บพนันมีเยอะแค่ไหนนะฮะ จะโทษว่าคนเหล่านี้ไปเล่นเองก็ ก็ถ้าอยากจะคิดแบบนั้นก็ได้แต่ แต่อย่าลืมว่า ไอคนที่ทำเว็บเนี่ยก็มีส่วนผิดไม่แพ้คนที่เล่นนะนะอาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำในความคิดเห็นของผมนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากชวนทุกคนมาทำเรื่องหนึ่งกันก็คือจริงๆไม่ได้ชวนหรอกเอาเอาตามตามตามที่คิดว่าสมควรแล้วกันนะฮะคือเราต้องพยายามต่อต้านอย่าให้คนพวกนี้มีที่ยืนในสังคมอนาคตประเทศของเราจะเป็นยังไงผมตั้งคำถามอีกครั้งนึงนะครับคุณอยากให้ลูกหลานของคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเองอ่ะ อยู่ในประเทศที่มีธุรกิจสีขาวเยอะๆ หรือธุรกิจสีเทาเยอะๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราสนับสนุนคนแบบไหนถ้าเราสนับสนุนธุรกิจสีขาวธุรกิจสีขาวก็จะเยอะถ้าเราปิดตาข้างนึงแล้วปล่อยให้ธุรกิจสีเทามันโตขึ้นไปเรื่อยๆแบบที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ วันหนึ่งประเทศเราก็จะเป็นประเทศที่มันสีเทาๆแล้วก็อาจจะค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Number ยี่สิบสี่ ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่าย สร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock, it's Shutterstock.